สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้คลิปนี้เราก็จะมา ทำสูตรบนกันนะครับ ก็คลิปก่อนก็ได้ปล่อยสูตรบน ที่เข้าหลักร้อยส่วนมากนะ ส่วนมากจะเข้าหลักร้อยนะครับ ก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะ เพื่อนๆหรือ FC ก็น่าจะเอาไปทำกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาปล่อย สูตรบนเหมือนกันนะครับ3ตัวมาบน1ตัว ก็จะเอามาไว้ ประกบกับตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นคู่โต๊ดเนาะเป็นคู่โต๊ดหรือคู่ทางหรืออาจจะเป็นคู่ท้าย ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ครับก็ ไปดูกันครับว่าเราจะทำเอาสูตรไหนมาทำนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงครับเข้า3ตัวมาตัว ก็สูตรนี้ก็เคยผิดพลาดนะครับเคยผิดพลาดแต่เราก็ปล่อยทิ้งไว้ ก็ เอาเฉพาะปีนี้นะครับก็ตั้งแต่วันที่17เดือนมกราคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ก็ไล่มาจนถึง วันที่16เดือนพฤษภานะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ก็มีผิดอยู่1ครั้งนะครับก็ผิดก็คือผิดเนาะก็ถือว่าเราไม่ต้องเอามาหลอกตากันเนาะ ถ้าผิดก็บอกว่าผิด ถ้าถูกก็บอกว่าถูกนะครับ อันนี้คือผิดอยู่1งวดนะครับ พอเราลองปล่อยมาแล้วก็เริ่มเข้ามาเดินถือว่าเข้ามาดีนะครับเดินดีต่อเนื่องมาก็ เลยอยากจะเอามาทำให้เพื่อนๆ หรือว่า FC ได้ดูนะครับว่ามันจะเดินต่ออีกไหมสำหรับงวดนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไป เริ่มทำสูตรกันแล้วนะครับก็ สูตรก็อยู่ข้างบนนะครับ ก็ทุกครั้งเฉลิมชาตินำโชคก็จะเอาสูตรมาลงให้นะครับที่คิดค้นออกมาได้ยังไงก็ เอามาทำให้นะครับ ตามสไตล์ของเฉลิมชาตินำโชคก็เอาง่ายๆที่สุดนะครับก็ คูณหารก็คงไม่ต้องเอามานะเอาแต่เอาที่บวกดีกว่าเนาะบวกลบดีกว่าง่ายดีเนาะ ที่ว่าคูณหารนี่ต้องที่ว่าเขา เก่งๆของเขาเนาะ อย่างเราก็เอาแค่นี้แหละที่ว่าเอาง่ายๆไว้ก่อน <laughs> ง่ายแต่มันเข้านะครับก็คือ พยายามจะหาสิ่งที่ดีและง่ายๆให้ FC ได้ทำกันนะครับว่ามันไม่ยุ่งยากนะมันก็ไม่หลายตัวนะครับบางทีเฉลิมชาตินำโชคนั่งคิดมาหลายช็อตหลายสูตรหลายอันนั้น หลายตัวเลขบวกโอ แม้แต่ ตัวผู้ทำเองยังงงนะครับ ก็เลยไม่อยากจะเอามาลงให้เพื่อนๆหรือ FC ได้เอาไปคิดมันหลายมันงงนะครับมันจะจำยาก ครับเดี๋ยวเราไป ทำสูตรกันนะครับสูตร บนนะครับ3ตัวบน ของงวดประจำวันที่1มิถุนายนนะครับ1มิถุนายน2567นะครับว่าจะได้เด่นตัวไหน แล้วจะเอามาจับประกบจับชนกันยังไงนะครับ2สูตรนี้นะครับ2สูตรนี้นะครับไปครับทำสูตรกันเลยนะครับ ว่าฝนก็จะตกมาอีกเดี๋ยวจะ คุยกันไม่ได้ยินกันนะครับ ผมลืมบอกไปว่าสูตรเขาใช้ยังไงครับหน่วยบนนะครับเอาหน่วยบนมาบวก3คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์แล้วก็บวก1คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์แล้วก็บวก1คงที่นะครับ จะได้ผลลัพธ์นะครับ จะได้เลข3ตัวนะครับ3ตัวมา1ตัวบนนะครับ แล้วก็มาทำกันเลยครับ ก็หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนเราก็จะใช้0นะครับหลักหน่วยบนเนาะ เราจะนับตั้งแต่ด้านท้ายเนาะก็หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนะครับเราจะใช้ หลักหน่วยตัวนี้นะครับ เอาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน มาตั้งนะครับก็คือ0นะครับ บวกด้วย3คงที่นะครับ3เดี๋ยวจดไว้บนนะครับคงที่เนาะ3คงที่นะครับได้ผลลัพธ์ออกมาได้เท่าไหร่ครับได้3นะครับ3บวก0 0บวก3ก็ได้3นะครับ คราวนี้เราก็บวก เลขคงที่นะครับบวก1เนาะ บวก1คงที่นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ3บวก1ได้4นะครับ ได้4ครับ เอา4บวก1คงที่ครับ เอา4บวก เลขคงที่คือเลข1นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ4บวก1ได้เท่าไหร่ครับได้5นะครับ ก็ได้เลขเด่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะเอาไป ใส่ในช่องไว้นะครับ เราได้มาแล้วครับ3 4 5นะครับ ประจำงวดของวันที่1มิถุนายน2567นะครับ ได้3เนาะ ได้4ได้5นะครับ ได้เลขเด่นออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราจะเอาอีก ตำรานึงนะครับเอาอีกสูตรนึงสูตรเอาคลิปที่แล้วนะครับ มาเทียบนะครับว่า เราจะได้ยังไงนะครับ เห็นไหมครับ สูตรคลิปที่แล้วเราจะได้5 4 6นะครับ เราก็จะเอามาลงไว้นะครับ ได้5 4 6นะครับ2สูตรนะครับในสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้สูตร เราคิดว่าที่1นะครับในสูตรที่2เนาะ สูตรร้อยเนาะร้อยร้อย สูตรร้อยนะครับ เราจะได้จำง่ายเนาะ เห็นไหมครับมันชนกันที่ไหนครับชนกันที่ตัวไหนครับ ชนกันที่4กับ5นะครับ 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 ก็ถือว่าเราเอามาเทียบได้เนาะถือว่าเป็นเด่นบนเนาะ ถือว่าชนนะครับ ชนเด่น บนนะครับ ชนเด่นบนคือ4กับ5นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไหนแล้วครับเพราะว่า ถ้าตัวเลขออกมาแบบนี้ก็ยืนได้เลยครับ4กับ5ไม่หลักร้อยก็หลัก10หลักหน่วยนะครับ หรือจะเอาไปออกกำลังกายแล้วแต่ว่าใครชอบนะครับผมส่วนตัวผมจะชอบตัวนี้นะครับ ฟันธงได้เลยนะครับตัวนี้มาแน่นอนครับ อย่าเชื่อผมนะครับต้องเอาไปพิจารณาตัวพิจารณาดูด้วยนะครับว่าเราชอบตัวไหนแล้วก็ไปดูหลายๆสำนักเนาะหลายๆอาจารย์ที่เขาจะเอาแนวโน้มเข้ามานะ ว่าจะได้ยังไงเนาะ ก็ คลิปต่อไปก็คงจะ เอาอีก สูตรนึงเนาะเอาอีกสูตรนึงเพื่อจะมาจับคู่ให้ได้นะครับสูตรนี้ยังจับคู่ไม่ได้นะครับ สูตรนี้ยังจับคู่ถ้าว่า เพื่อนๆจะจับคู่ไปก่อนก็ได้ครับถ้า4กับ5ไม่มาครับเหลือ3ถ้า4กับ5ไม่มานะครับเหลือมันจะเป็นที่3กับ6นะครับ ถ้าสูตรใดสูตรนึงไม่ผิดไม่อะไรนะครับถือว่าถ้าเดินดีทั้งคู่นะครับ ก็เหลืออยู่3กับ6นะครับ ถ้า4กับ5ไม่มานะครับ ถ้า3มานะครับถ้า3มาจะเข้าคู่กับ3 6นะครับ จะเป็น3 6 6 3นะครับ ถ้า3มานะครับ คลิปนี้ก็ง่ายครับก็ให้เพื่อนๆได้ดูง่ายๆเนาะแล้วก็เอาไปจับคู่กันครับเป็นแค่แนวทางวิเคราะห์จากเฉลิมชาตินำโชคนะครับ ก็ ผมชอบ อาจจะชอบ4หลัก4แต่ก็อาจจะออกที่5ก็ได้นะครับเพื่อนๆเพราะเลขมีแค่2ตัวเนาะ ก็ อย่าไป ชอบตัวหนึ่งตัวใดนะครับก็ต้องกันไว้ด้วยเนาะ กันพลาดนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะ มีอยู่เท่านี้นะครับคลิปนี้ ก็ต้องรอสรุปเลขสูตรที่3เนาะ สูตรที่3ผมจะเอาสูตรนี้นะครับมาตัดนะครับ จะเอาสูตรนี้นะครับ มาตัดสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับเมื่อกี้ก็9012นะครับก็มาทั้ง9ทั้ง0นะครับเพียงแต่ว่าสูตรนี้สูตรที่1นี่นะครับ มันมาชะงักซะที่ว่าเราชน1แล้วมันไม่มานะครับมันออก690นะครับ แต่สูตรนี้เดินดีอยู่ตลอดนะครับ ครับก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอ ปิดคลิปจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับ